สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel อีกแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาฉลองวันเกิดเฮียเด้อจ้าพี่น้อง
เจอหมีมา
ปะป๊าน้องอินเตอร์เด้อจ้า
พี่เจอหมีมาอีกแล้ว
คุณลุงน้องอาเธอร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดเพิ่น
เตอไม่เธอไม่กลัว
ก็เลยมาฉลองอยู่ร้านหมูกระทะคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
พี่เตอกลัว
อันนี้ก็สิเป็นคนมาขายนมเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เธอจับ
ข้อยมายามใดก็ได้อุดหนุนเพิ่นทุกเที่ยเที่ยละถุงพู้นล่ะพี่น้อง
ถ้าไม่เห็นกลัวเลยพี่เตอกลัว
นางก็รู้เดะ แต่ว่าอินเตอร์นางสิเป็นคนที่แบบว่าย้านย้านอั่นหมีมาขายนมพี่น้องเอ้ย
อ่ะดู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  react ของพี่เตอทีเนี้ย
อินเตอร์นางนี่บ่สู้ซั้นดอก
คอยดูพี่เตอนะ
แต่ว่าเพิ่นก็แบบว่ามักหยอกเด็กน้อยหั้นเนาะเพิ่นจำอินเตอร์ได้พี่น้องเอ้ย
พี่เตอ react
นางก็รู้เดะ ไปตัวอื่นนางบ่ได้ขายเด้อ
เออบ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
นางมาหาอินเตอร์นี่ถึงสิให้แต่ว่าได้ขายทุกรอบพี่น้อง มาแทบซุเดือนจ้ะพี่น้องจ๋าเดือนหนึ่งลางเที่ยก็มาสองสามเที่ยเลยจ้าพี่น้อง
ดูดูพี่เตอมันจะเจอพี่หมีเป็นยังไง
เพราะว่าน้ำจิ้มหมูกระทะเพิ่นน่ะคือเลิศแรงพี่น้อง แซ่บแรงจ้าพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งอินเตอร์ก็แนมเบิ่งพู้นเดะ แต่ถ้ามาใกล้ใกล้พี่น้องมีให้แท้ จั่งใดก็ให้แท้พี่น้อง ก็จักสิไปกินหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตัดสินใจมากินหมูกระทะคือเก่าหั้นล่ะเนาะ ครอบครัวตัวกลมก็เลยกลมคูลูคีหลีพี่น้อง ญ้อนว่านี่ล่ะ กินคักกินแหน่กินตั้งแต่ของมีมงมีมันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอุดหนุนพี่หมีด้วยอ่ะ
กินผักกินเผือกนำหมู่เขาก็บ่เป็นดอก คันถ้ามาย่างหมูนี่ก็คือสิมีแต่หมูล่ะพี่น้องผักเผือกนี่บ่ได้บ่ได้กินดอกพี่น้องซุมข้อย
เอออุดหนุนพี่หมีด้วยอ่ะมามีให้อุดหนุนพี่หมีด้วยนะ
กินนี่คือสิเป็นแต่หมูสามชั้น หมูสะลงสไลด์ไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเงินเอาเงินกับมามีอ่ะ
พู้นน่ะอินเตอร์เจ้าท่าเบิ่ง react อินเตอร์เด้อ ข้อยละอยากหัว
เอากับพี่หมี
นางก็สิแบบว่า
อ่ะเอาให้พี่หมีนะ
พยายามแบบว่าเหมือนแข็งใจเดะ
อ่าบอกพี่หมี เอ้าตังหายไปไหนแล้ว
สิสิบ่ย้าน แต่ว่าก็เสี่ยงลี้เบิ่งอยู่แต่ก็ร้องไห้พี่น้อง
อ่ะดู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 
ก็สิได้ขายแต่โต๊ะซุข้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อไม่ชอบหรอก
ข้อยก็อุดหนุนทุกรอบ แต่ว่าก็ไปพ้อแต่เพิ่นเดะพี่น้อง ไปยามใดสงสัยเพิ่นคือสิมาทุกมื้อหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามาพ้อพอดีนะก็ได้ซื้อเพิ่นอุดหนุนเพิ่นน่ะเนาะ
ทำไมอ่ะกลัวพี่หมีได้ไงพี่หมีมาแล้ว
เพราะว่าหยังบ่แม่นดอกอุดหนุนเพิ่นเพิ่นสิได้ขายแล้วเพิ่นสิได้ไปขายโต๊ะอื่นเดี๋ยวอินเตอร์นางสิย้านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีมาแล้วเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยเขายังไม่กลัวเลยเนี่ยเอาถ่ายอุดหนุนพี่หมีไหม
พู้นน่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งนางอินเตอร์สิไห้พี่น้องเอ้ยข้อยละหน่ายนำ ไห้เดะแต่ว่าก็ยกมือบ๊ายบายเพิ่นหั้นน่ะพี่น้อง
เสือกับพี่หมีด้วย อุดหนุนพี่หมีด้วย
พู้นน่ะเขาก็อยากมาหยอกนางเดะ แต่ว่านางก็แบบบ่เอาหั้นนะ
ไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลองพี่หมีไปแล้ว
ไห้งืดงืดทุกเที่ย ไห้แต่ว่าก็ยกมือบ๊ายบายตลอดพี่น้องพู้นน่ะ
บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายดิลูกบ๊ายบายไปแล้วเออบ๊ายบายเขา
กอดแขนน้าเขาบักแน่นเลยพี่น้องเอ้ย ทุกเที่ยได้อุดหนุนทุกเที่ย
ถ้ากลัวทำบ๊ายบาย
แต่เพิ่นก็มาข้อยก็เลยอยากหัว
เนี่ยเห็นไหม
มื้อนี้เพิ่นมากับหมู่เพิ่นพี่น้องมาสองคน มีหมีสองตัวมาขายพี่น้อง มื้อนี้ก็ดายข้อยเลยถ่ายบ่ทัน
บ๊ายบาย
อั่น ตอนที่ว่า อั่น เพิ่นขี่รถออกไป ขี่รถซาเล้งออกไปข้อยละอยากหัว ขี่ไปสองคนเขาก็ยกมือบ๊ายบายอินเตอร์อย่างดีพี่น้องเอ้ย take care อินเตอร์ดีคัก นางสาวอินเตอร์ข้อยนี่ ไปไสก็มีแต่ให้ พี่เจ้าของวันเกิดพี่น้อง กินอย่างเดียว ทุกเทศกาลหรือทุกวาระหยังก็ช่าง ไปกินทุกเที่ยว ข้อยก็ต้องเลี้ยงทุกเที่ยว วันเกิดไผก็ช่างในเรือนเจ็ดแปดคนนี่ มีแปดคนพี่น้อง ทุกวาระข้อยก็เป็นเจ้ามือทุกเที่ย ข้อยยังสิถามอยู่ว่ามันสิเอิ้นว่าวาระวันเกิดผู้ใดเฮ็ดหยัง แทนที่วันเกิดต้องมาเลี้ยงข้อยแม่นบ่ อันนี้ชวนข้อยมาแล้วให้ข้อยมาเลี้ยงอีก บัดทีนี้ทุกวาระเลยไปไสก็ช่างพู้นน่ะ หลานชายข้อย ไปไสก็ได้ไปนำเขาเบิด แต่ว่ากินหยังก็ยังกินบ่ได้นำเขา ก็สิงอแงหน่อย แต่ว่านาง นางเริ่มรู้จักความแล้วพี่น้อง นางก็นั่งเบิ่งอย่างเดียวล่ะเนาะ แต่ว่านางบ่ร้องบ่อ้วนอวยเดะพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งพ่อข้อยก็ได้ ตัดผมเดะ ตัดผมหล่อเลยเดะมื้อนี้ บ่แม่นหยัง หัดขี่รถยนต์พี่น้อง หัดขี่รถยนต์ให้ลูกเขยลูกสาวสอนได้ประมาณสองสามมื้อพี่น้อง เฒ่ามาจนฮอดหกสิบปีบ่คึกอยากขี่ รถมีอยู่สามคันสี่คันก็บ่คึกอยากจะขี่ บัดมาคึกอยากจะขี่จนอายุหกสิบพี่น้อง เพราะว่าอินเตอร์สิไปโรงเรียนแล้วหั้นนะ พวกข้อยบ่ค่อยมีเวลาแบบสิได้ไปรับไปส่งจั่งซี้เนาะ นางพึ่งมาคึกพี่น้อง ให้ลูกสาวลูกเขยสอนได้สองสามมื้อ พอสอนเสร็จ
โย
ไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถอีก ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง สิไปสอบใบขับขี่พี่น้อง ก็เลยตัดผมซะหล่อเพื่อสิให้ผมมันเข้าทรง
โย เธอยังกินไม่ได
มื้อที่ไปถ่ายบัตรใบขับขี่รถยนต์พะนะ
้
ข้อยละอยากหัว
กินไม่ได้นะ
ผู้เฒ่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะเบิ่งหลานข้อยตุปุติปิตาซังตาซังอาเธอร์ก็ได้
โตก่อนนะค่อยกินนะ โตก่อนค่อยกิน โตก่อนนะค่อยกิน
ใหญ่ขึ้นนี่เว้ย ข้อยละย้านสาว
เอาตัวเยอะแล้วค่อยกินนะคะ
หลายอยู่ดอกพี่น้อง
ยิ้มหวา
สิได้ยู้หัวไว้พู้นล่ะ
น
เบิ่งทรงแล้วก็ดาย้เนาะ
โอ ยน่าสงสารกินเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาก็กินไม่ได้เจ๊เตอกินเยอะ
มากินกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามวาระวันเกิดไผ
เจ๊เตอกินปุ๊
วันถูกเลข วันหยังก็ช่าง วันถูกลอตเตอรี่วาระต่างต่าง
เออดูน้องน้องไม่ได้กิน
ไปเบิด พี่น้องจ่ายอยู่ผู้เดียว
เจ๊เตอกินปุ๊อัด
นี่ล่ะ
โหนะกินเป็นเฉย
ครอบครัวข้อยเป็นจั่งซี้ล่ะ มีหยังก็ไปนำกันเป็นปุ้มเป็นพวงเบิดพี่น้อง นำดากกันไป ไปกันเต็มอาญะอยู่
เตอนอนดูอยู
ไป่เที่ยวไปสังสรรค์ไปมีตติ้งนู่นนี่นั่นก็ไปกันตะพึดตะพือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เตอนอนดูอยู่ครับ ตากินเยอะจังเลยตา
แม่ข้อยขาหักก็ทรงดีขึ้นแล้วพี่น้องทรงสิย่างแบบว่า
ประเดิมชุดใหม่มาเลยเหรอตา
คล่องแล้ว ใกล้สิคล่องแล้ว
เต็มเต็มเตา
เบิ่งตุพ่อข้อย เจ้ามองเบิ่งจั่งซี้เจ้าคิดว่าคนเขาเป็น
กินหมดไหมอะมาเดี๋ยวเหมือนกุ้งอันนั้นนะ
เป็นมะเร็งบ่พี่น้อง ที่จริงอะพ่อข้อยเป็นโรคเดะเป็นหลายโรคแรงพี่น้อง
ที่ตาบอกว่ากุ้ง
แต่ว่านางสิมักบอกว่า ไผเป็นโรคบ่ได้เป็นโรคจักเที่ย
อะไรนะ แกจะใส่ใส่เสื้อตัวนี้ไป
ข้อยอยากสิบอกเลยว่าผู้ใดที่เป็นโรคร้ายหรือเป็นหลายหลายโรคอย่าไปคิดให้มันท้ออย่าไปบั่นทอนจิตใจเด้อพี่น้อง
ถ่ายใบขับขี่รถยนต์ ของแท้อีหลีว่ะ ใบขับขี่รถรถยนต์ในอายุหกสิบปีครับ
อย่างพ่อข้อยอะเขาเป็นคนที่พลังบวกหลายแรง ข้อยบ่เคยเห็นดอกผู้ใดสิเป็นโรคที่ต้องให้คีโมให้อิหยังหลายหลายอย่างมานั่งสะแตกได้ฮอดปานนี้พี่น้องข้อยเว้าซะ
อายุหกสิบปีก็เพิ่งจะมีใบขับขี่รถยนต์นะครับ ของแท้หัดขับไม่ถึงเดือนจะไปสอบ
นางนี่หมอให้คลำแนวกินอิหยัง นางกินทุกอย่างเลยพี่น้อง นางบ่สนโรคสนหยังเลย กินเบิด อันใดหมอห้ามนางก็เฮ็ด
จำดิ
เพราะว่านางบอกว่ามันน่าสิบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องการกินการหยังดอก นางบอกว่ามันอยู่ที่ใจพี่น้อง ถ้าใจเฮาเข้มแข็ง อิหยังก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้พี่น้อง
นี่ไงเอามาที่
อย่างถ้าหมอบอกว่าลาวอยู่ได้ประมาณสองปีจั่งซี้ ข้อยก็บ่เชื่อดอกพี่น้อง เพราะตอนนี้ลาวอยู่มาสิสามปีแล้ว ลาวก็ยังบ่ตายอยู่ <laughs> เบิ่งลาวยังนั่งสะแตกได้ฮอดปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวมันเป็นความสุขของลาวพี่น้อง อย่างแม่ข้อยนี่ นางขาหักแม่นบ่ ตอนแรกนางก็สิทรงเศร้าทรงซึมเดะ บ่แม่นซึมญ้อนหยัง ขนาดขาเจ้าของหักก็คิดไปฮอดเรื่องผัวเป็นโรคมะเร็ง โรคหยัง โรคทั่วทีปทั่วแดน แทนที่สิห่วงเจ้าของแต่ก็ไปห่วงผัว อันนี้เบิ่งผัวข้อยก็ได้ นางก็เจ้าของวันเกิด
ท่านประธานต้องเลี้ยง
สะแตกอย่างเดียว บ่เว้าบ่จาพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ตัดภาพมาที่ข้อยเด้อ ข้อยก็บ่ได้ฮอดมีรูปนำหมู่พี่น้อง ข้อยมัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปเสร็จข้อยก็พาหลานไปหาย่างเล่นย่างหยัง กินก็ได้กินนำหมู่อยู่นี่ล่ะ แต่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เอาหลาน เอาลูกเอาหลานให้ผู้อื่นเขากินกัน เบิ่งพ่อข้อย กินได้คักอีหลี ข้อยอยากสิบอกว่านางตักมาแบบหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นบุฟเฟต์แม่นบ่ แต่ว่าข้อย ข้อยคิดเบิ่งว่าเพิ่นน่ะ กิน กินได้อีหลีพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ค่อยเห็นคนที่แบบว่าเขา เขาเป็นโรคเป็นหยังเขาสิกินบ่ได้ปานนี้เนาะ อันนี้นางกินได้เด้อ แฮ่งถ้าเมียมานำ ผัวมานำสิ พ่อกับแม่ข้อยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเมียไปไสผัวต้องไปนำ ถ้าผัวไปไสเมียก็ต้องไปนำ ข้อยอายุสามสิบพี่น้อง เพิ่นแต่งงานปุ๊บ เพิ่นก็มีข้อยเลย ประมาณ ประมาณสาม สามสิบสองปีละ เพิ่นอยู่นำกันมา แล้วตั้งแต่ข้อยรู้จักความมาได้ฮอดทุกมื้อนี้ เจ้าคิดเบิ่ง ข้อยบ่เคยเห็นเลาทะเลาะกันจักเที่ย ข้อยเห็นแต่เลาน่ะหยอกแต่กัน ไปไสก็ไปนำกัน มีหยังก็ห่วงแต่กัน ตัดภาพมาที่ข้อยกับอีน้องสาวเด้อ
เราก็มึงนัดเขาห้าโมงครึ่ง
โนสนโนแคร์ผัว <laughs> อีหลีพี่น้อง มันก็ต่างกันเนาะ ยุคสมัยนี้ก็ได้ แต่ถ้าเว้าฮอดเรื่องพ่อกับแม่ข้อยนี่ ลาวเป็นคนห่วงกันคักอีหลีเดะ ไปไสก็ต้องไปนำกัน เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดนำกัน เขาห่วงกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาแบบว่าอยู่นำกันมาสามสิบสองปีมั้ง ด้วยความที่เขาอยู่นำกันมาโดนเนาะ เขาก็เลยฮักกันหลาย แต่ถ้าตัดภาพมาที่อย่างข้อยจั่งซี้ก็ หัวแต่อยู่กับผัวจั่งซี้แม่นบ่ได้ ได้ประมาณสิบปีจั่งซี้ น้องสาวข้อยก็อยู่กับผัวได้สิบปีจั่งซี้
ก็จะกินอย่างเดียวค่ะ
พอบักเขยสองคนนี้มันมาพร้อมกันพี่น้อง มันมาไล่เลี่ยกันเนี่ยล่ะ สิบปีคือคือกันนี่ล่ะ มันก็เลยด้วยความที่แบบบ่ได้โดนมากอะเนาะพวกข้อยก็เลยแบบว่าเฉยเฉยหั้นนะ
มาเยอะเลยต่อหน้านะก็มีนะ
แต่พวกข้อยน่ะเป็น เป็น เป็นฝ่ายเมียที่ร้ายผัวเดะ ผัวนี่บ่มีสิทธิ์ได้เว้าจักคนดอกทั้งเขยน้อยเขยใหญ่
จะมาทุกเทศกาลวันเกิดเลยนะเนี่ย เออ
แต่ว่าซุมข้อยน่ะร้ายผัว ปล่อยผัว พ่อกับแม่ข้อยก็มักด่าเดะด่าซุมข้อยนี่แหละบ่แม่นด่า
เดี๋ยวแต่ว่ามาทุกเทศกาลก็จ่ายอยู่คนเดียวนะ
อั่น ผู้ผัวเดะ ด่าซุมข้อยว่ามักไปด่าผัวหลาย
หายแล้ว ที่จริงเจ้าของวันเกิดเราต้องจ่ายนะแต่กลายเป็นมีแต่กูจ่ายอยู่คนเดียว
เอ้า พวกข้อยมัน มันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ
จ่ายอยู่คนเดียวมาทุกเทศกาล
มันบ่แม่นคือพ่อกับแม่ข้อยเนาะ สิได้มีหยังก็หยอกแต่กัน ซุมหมู่ข้อยนี่บ่ได้เดะ บ่หยอกบ่หยังดอก
อร่อยนะของเขา
ร้ายนี่ฟ้อฟ้อฟ้อใส่กันเองโลดล่ะเนาะพี่น้อง
โอเคสะอาดอร่อยดีน้ำจิ้มก็เด็ด
มื้อนี้ก็เลยเป็นวันเกิดเฮียเพิ่นข้อยก็เลยคิดว่าเออพาเพิ่นมากิน
เออเดี๋ยวป๊าป๊าเอาขึ้นให้ป๊าป๊าขึ้นให้น้องหน่อย
เพราะว่าทุกวันเกิด ถ้าเริ่มจากต้นปีมานี่ก็สิไล่วันเกิดคนแรกคือน้องสาวข้อยก็กินไปละ มากินร้านนี้ล่ะ วันที่สิบสี่มีนาเนาะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้นะให้เย็นก่อนนะน้อง
คนที่สองก็สิเป็นเฮียยี่สิบเอ็ด
เย็นก่อนนะคะมันยังไม่เย็นเลยค่ะไม่ได้
เมษา
รอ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 
คนที่สามก็สิเป็นพ่อข้อยสี่มิถุนา
รอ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 แป๊บนึงนะคะ อ่ะรอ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 แป๊บนึงนะคะ
คนที่สี่ก็สิมาเป็นอินเตอร์หนึ่งกรกฎา
อ่ะรอรอรอ เฮ้ยทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังไหนดูสิอารมณ์ดี
คนที่ห้านี่ก็สิเป็นข้อยสามตุลา
อ่ะรอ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 แป๊บนึงนะคะ
วันที่สามตุลา
อ่ะรอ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 แป๊บนึงอารมณ์
คนที่หกบ่จักคนแล้ว หกแล้ว
เออดู
รึเจ็ดแล้ว
อ่ะเธอจะดึงหัวแล้ว
อาเธอร์วันที่หกตุลา
เธอจะดึงหัวแล้วค่ะอ่ะรอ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 โอเค
เออ แล้วก็ เป็นน้องเขยข้อยวันที่สิบห้าพฤศจิกา
โอเค
แล้วก็คนสุดท้ายแม่ข้อยยี่สิบเก้าพฤศจิกา
โอเคแป๊บนึง เอาอะไรอ่ะ
เจ้าคิดเบิ่ง ข้อยจำได้ทุกคน
ฮะ
ญ้อนว่าหยัง
อ๋อโอเคโอเคเราต้องโอเคเรารู้กันแต่แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเรา
ข้อยพามันไปสแต็กทุกวาระทุกเทศกาล ก็จ่ายแม่มันอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้
ข้อยก็จ่มไปจั่งซั้นล่ะ
เธอยังกินไม่ได้อ่ะ
จ่มบ้าบ้าบ้องบ้องไปล่ะ แต่ว่าถ้าเราเห็นคนในครอบครัวเขากินมีความสุข เราก็มีความสุขพี่น้อง เบิ่งดูพู้นน่ะ แต่ละคนกินกันอย่างเมามันเดะ
กินนมมายังอ่ะเธอ อ่าป้าเอานมให้กิน
ข้อยก็ถ่ายคลิปมาให้ซุมหมู่เจ้าเบิ่ง อันนี้ที่ถ่ายนี่คือตอนกินใกล้สิอิ่มแล้วพี่น้อง
สีม่วงโอเคสีม่วง
ช่วงแรกแรกตักมาหลายหลายบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
สีม่วงแล้วสีอะไร
ข้อยลืม ข้อยลืมถ่าย ข้อยมัวแต่เอาหลานน้อยอยู่ข้อยก็เลยบ่ได้ถ่าย
สีเขียวก็มีสีชมพูมีไหม
ก็เลยบ่ได้ อั่นเอาโทรูศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
สีชมพ สีชมพูมีไหมคะ
ก็เลย เออเก็บภาพบรรยากาศนิดนิดหน่อยหน่อยมาให้พี่น้องเบิ่ง
สีม่วงก็มีค่ะ
พู้นน่ะอินเตอร์นางก็กินเดะ เด็กน้อยส่ำนี้เขาบ่คิดค่าหัวพี่น้อง อาเธอร์อินเตอร์นี่บ่คิด แต่น่าสิประมาณสี่ขวบขึ้นมั้งคิด แล้วก็ความสูงอันนั้นข้อยบ่แน่ใจ แต่ว่าอินเตอร์เพิ่งสองขวบครึ่งแล้วก็สูงบ่สูงหลายนะ
ป้ากำลังเป่าให้เขากินกัน ปูอัดเยอะเตอ
เขาบ่คิดเด็กน้อย นางก็กินปูอัดไปประมาณ
อันเลยเยอะ
ห้าหกแท่งนี่ล่ะมั้งพี่น้อง คันถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องครอบครัวตัวกลม channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะพี่น้อง มื้อนี้เสียงอาจสิเปลี่ยนแหน่เพราะว่าข้อยบ่สำบายพี่น้อง ก็เลยที่แรกสิไปกินร้านอาหารกันก็เลยตัดภาพมากินร้านหมูกระทะดีกว่าเพราะว่าทรงสิเป็นไข้เบิดเรือนพี่น้องเนาะ กลับบ้านต่างจังหวัดมา ก็เลยอาการบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้ะ ก็สิบ๊ายบายพี่น้องแล้วเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้า